น้อยแหล่จัด ตัวนี้
อันนี้ unbox ลุงบ๊อบลุงบ๊อบครูได้ไปแล้วก็คือเป็นตัว Forest
ตาไม่เหมือนนี่คือไว้เลย
ครูอยากได้ตัวSecret ตัวนี้
แหล่ครับตัวนี้
ตัวนี้มันงานมันจะเป็นงานตั้งโชว์แต่ว่ามันสวยมากครูทีแรกครูซื้อมาตัวหนึ่งก่อนว่าเออมันสวยดีก็เลยซื้อ อีก
เนี่ยตัวนี้อ่ะซีเขียดตัวนี้
เป็นไปตั้งเป็นเพื่อนกันอ่ะ
ตัวนี้ก็จีเอามานะ
วัด ออกเป็นออกมาแม่งจริงทรงพระเจ้าเลย
มันมีสร้าง
เดี๋ยวมาดูว่า
พระสมเด็จมันไง
แม่งพระสมเด็จมาแต่ใด
ได้เลยล้านหนึ่ง
ถ้าได้ secret มันจะได้ราคา up เป็น3 เท่าเลยนะ คนเขาหาซื้อกันเดี๋ยว
มีควักเลยเนาะ
เออให้ควักเลยนะ
โอ้ยสามเท่าก็โอ้ย18,000
เขาบอกว่าถ้าได้ secret จะพาไปเลี้ยงไอติม เฮ้ยกล่องแกะกล่องโอ
ผมได้แล้ว
้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็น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 
มันหนักดีนะพวกนี้
ไม่เห็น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 
ที่เห็นแล้วเนี่ย
อ่ะไม่เห็นคุณไม่เห็นคุณไม่เห็นเออ
เวฟมาบึงได้พี่พอบึงนะ
อย่านะอย่านะ
จานเอาของอ่ะ
อย่ากล่องมันมีของอยู่แป๊บนึงนะ
โอ้เฮีย ตัวแรกเลย
ของมา
เฮ้ย
ได้ตัว
เฮ้ยแหละ
โอ้ย
โอ้ยทำ
ลาวา เฮ้ย
โอ้ตัวแรกเลย
อ่า
ตอนแรกแม่งผมไปเห็นนี้แม่งผมมีเล่นไง
ได้น้องลาวาไหนเอามาซิในกล่องไหนเอาในกล่องมาซิ
นึกว่าได้ซีเคร็ตเลย
มันได้เหรอดิ
ผมยังไม่ได้ secret ได้ตัวลาวาสีปกติเนี่ยมาดู ข้างในให้อะไรมามีฐานน้อง
ตัวแรกเลยอ่ะ
การ์ดอยู่ไหนการ์ดมันอยู่ไหน
การ์ดอยู่นี่
เอาการ์ดมาดูซิ
นี่ไง
แล้วก็หมวกน้องนี่ ในการ์ด
อะไรอาจารย์
เออเห็นไหมนี่ได้น้อง Lava of Love อุ้ยตัวนี้ก็สวย
เนี่ยอาจารย์ บอกแล้ว เนี่ยลาวาออฟเลิฟ
สีเห็นแล้วนี่ไง
ก็หันไปอีกข้างหนึ่งสิ
อีกครั้งหนึ่งไง
ออกมาเป็นอัน
กล่องมีสองข้างนะ
กุมารทองนั่นนะ
มันมีสร้างแล้ว
ไป
ออกมาเป็นอันนี้
นี่
สีขาวนี่แหละ
ออกมาเป็น
นี่นะดูนะ
แมงเต่าทองสีเหลือง
ปุ๊บดู
สีขาวนี่แหละ
นี่
เลย
อุ้ยเท่น้อง
บอกว่า
มีหมวกไว้ใส่นี่
ผมบอกแล้วจับอ่ะ
โอ้ใครจับว่าเนี้ย
ผมไง
โอ้เฮ้ยตัวนี้สวยอยู่เอ้ยเอาไปตั้งกับ
มันดูยังไงให้สวย
เฮ้ยต้อง
คนไม่มีศิลปะ
แล้วแต่คนมัก
สมราคามันด้วย
เนี่ยถือหัวใจเป็นรูปลาวาด้วย
ราคา
อุ้ยตัวนี้สวยมากเลย
ให้กับคืน
ใส่ยากอยู่นะแอบใส่ยากอยู่นะ
นั่งกับเติมไง
เหมือนเป็นแม่เหล็ก นิดหน่อยอ่ะเออเป็นแม่เหล็ก โอเคจบ